สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นใครคะ
เป็นเจ้าของศูนย์ที่เรามาใช้สถานที่เขาทำรายการถ่ายทำนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็ต้อนรับนะคะเจ้าของศูนย์สายไหมพี่กุ้งค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากทราบว่า ทำไมพี่กุ้งมาเปิดศูนย์
พัสโก
พัสโกคะ
ค่ะ ก็เพราะตัวนี้อะค่ะนะคะ ซึ่งเรา มีความรู้สึกว่าเราสามารถได้โอกาสมีโอกาสได้ช่วยนะคะ ให้คนมีสายตาที่ดีนะคะ แล้วก็ต่อยอดได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราก็ได้พิสูจน์กับคนรอบข้างเราค่ะ ว่าได้มีการที่ว่าดูแลสายตา แล้วก็มีปัญหาเรื่องตาต้อตาอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถรักษาและช่วยได้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยมาเปิด center ตัวนี้และอร่อยมากนะคะซึ่งเราก็คิดว่าเราบอกต่อได้นะคะ
ค่ะ ค่ะกาแฟตัวนี้มันช่วยในเรื่องของอะไรได้บ้างนะคะพี่กุ้ง
ค่ะ ก็ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าตาที่เจอมานะคะ ก็มีต้อเนื้อ
ค่ะ ต้อเนื้อ
นะคะ แล้วก็ต้อกระจก
ค่ะ
ซึ่งสามารถช่วยกับคนรอบข้างเราได้
ใช่
แล้วคือความจริงนะคะซึ่งก็เลยอยากจะบอกกล่าว
ใช่ ค่ะ
แล้วเปิดตรงนี้มาเพื่ออยากจะให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีสายตาที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้ที่ดีด้วยค่ะ
ใช่ค่
ค่ะ
นะคะ
ะค่ะ
ค่ะอยากจะบอกว่าตัวเนี้ยพวกเราทุกคนน่ะก็ได้ดื่ม
ค่ะ
ทานใช่ค่ะ
แล้วได้ทดลองมากับตัวเองแล้วก็คือมันดีจริงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวของพิธีกรเองก็มีปัญหาเรื่องสายตาเหมือนกันแล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็คือมาเปิดใจกับสินค้าตัวนี้
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ
ค่ะ
พี่ไก่ตาเป็นอะไรนะคะ
แพ้แสงค่ะแพ้แสงตาแห้งแพ้แสงค่ะ
อ๋อเหรอคะใช่ค่ะ ตาแห้งนะคะ
ค่ะ
ใช่แพ้แสงตาแห้งเนี่ยมีคือได้ผลนะคะ
ได้ผลจริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะเพื่อนตัวเองเป็นคนดื้อมาก
อืม
แล้วก็ไม่เชื่อ มีอยู่วันหนึ่งก็มาสารภาพบาปอะค่ะ <laughs> ว่าอะไรทราบไหมคะบอก สิ่งที่กุ้งแนะนำมาดีจริง เพราะเขาขับรถกลางคืนนะคะ กลางคืนปกติเขาจะไม่สู้แสงไม่ค่อยได้
ค่ะ อ่า
แต่งานนี้เขาบอกว่าโอเคสบายมากเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะ
ค่ะ
ที่ได้มีโอกาสได้แนะนำสิ่งที่ดีให้กับพรรคพวก
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าใครสนใจนะคะก็ทักไลน์มาได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ไว้นะคะแล้วก็คุณพิพัฒน์ล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทานกาแฟตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะประทับใจตรงไหน
คือ ประทับใจตื่นเต้นมาก
ค่ะ
จากที่แบบว่าตาภาพซ้อนอะ
ค่ะ
ขับรถมาคือตาเราไม่ดีอยู่แล้วเป็นต้อคือหนึ่งก็คือเป็นต้อ
ต้ออะไรคะ
ต้อเนื้อ
โอ
อืม
ต้อเนื้อต้อ
้ต้อ
ตอน
ลมค่ะ
เนื้อนะคะ
เนื้อ
ตัวเนี้ยก็คือเห็นผลชัดเจนอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยคือเรากินบ้างไม่กินบ้างช่วงแรกๆเนาะเราก็เปิดใจไม่เต็มที่ทีนี้มันเริ่มเป็นภาพซ้อนเราขับรถ
อืมค่ะ
ทุกวันเนี้ยไฟท้ายแตกมา6 ปีแล้ว
โอ้
อืม
ค่ะเนี่ย
ไม่บอกไม่รู้นะ
พอเราถอยรถเนาะเราเห็นเป็นภาพซ้อนสองภาพสามภาพเลยเฮ้ยสุดท้ายชนกำแพง
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ทานตัวนี้มาเรื่อยๆน่าจะประมาณ6 เดือนเต็ม
ค่ะ
ที่เราทานวันสองซองสามซองนะคะ
อืมค่ะ
ภาพซ้อนน่ะหายหายจริงๆเนี่ยคือชอบตรงนี้แล้วทุกวันนี้ก็กินประจำมากเลยค่ะแล้วเป็นเอเย่นด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อเป็นเอเย่น
เออ
เอเย่นจำหน่ายกาแฟ
โดย ใช่
ค่ะ
ทั้งกินทั้งกินทั้งขายทั้งแจกค่ะศูนย์ของเราสายไหมค่ะ
ค่ะ คนนี้เป็นเจ้าของศูนย์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนนี้เป็นเอเจนต์นะคะรับจากคนนี้
ค่ะค่ะและท่านใดที่สนใจอยากมีรายได้อยากมีสุขภาพดีแวะมาที่ศูนย์สายไหม 73ได้นะคะ
อยากมีรายได้ ค่ะ ค่ะ ใช่ ให้ชิมฟรีด้วยเนาะ
ค่ะมาชิมฟรี
ใช
อ่าฮะ
่
ก่อนได้ค่ะ
เข้ามาชิมกันก่อนนะคะแล้วค่อยว่ากันค่ะ
มาทุกวันให้ชิมทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะมาเลยค่ะศูนย์สายไหมสุขาภิบาล5ซอย
ค่ะ
ค่ะ
73นะคะ
ค่ะ
แขวงเอาเงินเขตเอาเงิน
โอเค
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กุ้งเจ้าของศูนย์สายไหมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ
ค่ะ
ค่ะ
ให้กับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ขอบคุณมากๆ
โอเค
มากค่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ค่ะส
ะ
ะ
วัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
ย